โอ้ มีผง คล้ายๆกับแป้งครับข้างใน แล้วก็ให้เราเทลงไปในโถนะครับ ประมาณครึ่งซองถึงหนึ่งซองนะครับ ผมจะลองเทไปครึ่งซองนะครับ สวัสดีครับทุกคนอออ้น Channel ครับ วันนี้ผมจะลองใช้แบคทีเรียกำจัดกากของเสียครับ เนื่องจากห้องน้ำมีกลิ่นเหม็นนะครับ ก็เลยลองซื้อมาใช้นะครับ เป็นแบคทีเรียนะครับ เพื่อช่วยในการ กำจัดกลิ่นนะครับ ในโถส้วมในห้องน้ำของเรานะครับ วิธีการใช้นะครับก็คือเทผงตัวนี้นะครับ เข้าไปในโถส้วมนะครับ ประมาณครึ่งซองถึงหนึ่งซองนะครับ แล้วก็ ราดน้ำตามลงไปครับ กลิ่นก็จะ ลดลงนะครับ โดยใช้ซ้ำนะครับ ทุกๆสองวันนะครับ ก็จะได้ผล ที่น่าพอใจนะครับ ตามที่ ฉลากบอกมานะครับ แล้วก็ต้องใช้ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วันนะครับ เทลงไปถึงจะได้ผลนะครับ วันนี้จะมาลองครับ จะลองเทลงไปครึ่งซองครับ ใน โถส้วมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองฉีกตัดซองข้างในนะครับ ว่าข้างในมันมีผงเป็นแบบไหนนะครับ เขาบอกไว้ว่ามันเป็นแบคทีเรียแบบผงนะครับ โอ้ มีผง คล้ายๆกับแป้งครับข้างใน แบบนี้ครับ แล้วก็ให้เราเทลงไปในโถนะครับ ประมาณครึ่งซองถึงหนึ่งซองนะครับ ผมจะลองเทไปครึ่งซองนะครับ เป็นแบคทีเรียกำจัดกลิ่นนะครับ ซื้อจาก ห้างนะครับ ร้านขายทั่วไปร้านขาย อุปกรณ์ทำความสะอาดนะครับ ก็จะมีผงตัวนี้นะครับ แบคทีเรียนะครับ แล้วก็ให้ราดน้ำตามลงไปครับ เพื่อให้แบคทีเรียตัวนี้ ลงไปที่ โถ ลงไปในท่อ เก็บสิ่งปฏิกูลนะครับ ครับ เพียงเท่านี้ก็มารอดูผลนะครับว่า ผลที่ได้จะช่วยในเรื่องของกลิ่นได้ไหมนะครับ ที่ผมซื้อมาเป็นยี่ห้อ Bionic นะครับ ตัวนี้นะครับ Bionic แบคทีเรียกำจัดกากของเสียน่าจะมี ตามร้าน ร้านขายของที่ขนาดใหญ่หน่อยนะครับ อาจจะเป็นพวกแมคโครโลตัสโฮมโปรอะไรแบบนี้น่าจะมีนะครับ ไป ผมไปได้มาในโซนของ ทำความสะอาดห้องน้ำนะครับทำความสะอาดพื้นพวกน้ำยาดับกลิ่นพวกน้ำยาล้างห้องน้ำแบบนี้นะครับ ก็หยิบมามันมีหลายยี่ห้อนะครับ แต่ตัวนี้เอามาลองดูนะครับว่าจะได้ผลไหมนะครับ ก็ เทไปแล้วครึ่งซองนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาเทอีกนะครับ แล้วก็ รอ ดูผลนะครับไปเรื่อยๆว่ากลิ่นมันจะ หายไปจางไปไหมนะครับ ก็ปล่อยให้เป็นปฏิกิริยาของแบคทีเรียนะครับ ไป ทำปฏิกิริยาภายใน ถัง นะครับ ของเรานะครับ ถังเก็บสิ่งปฏิกูลของเรานะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ เป็นแนวทางให้ทุกท่าน ได้นำไปใช้ครับ แบคทีเรียกำจัดกลิ่นครับ ขอบคุณครับ